ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ลุงหนุ่ยก็หยุดเล่นไปประมาณสัก4 เดือนได้นะครับ เนื่องจากปัญหา <coughs> งานที่ยุ่งนะครับ ช่วงนี้ก็พอจะมีเวลามาแนะนำเพลงให้เพื่อนๆได้ฝึกเล่นกันนะครับ วันนี้นำเพลงฟั่นเฟือนของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงมาฝากกันนะครับเพื่อนๆ <coughs> เพลงนี้อยู่ในคีย์ G นะครับ G คอร์ดที่ใช้ก็ intro มี G 2 ห้องนะ แล้ว C D G อีก 2 ห้อง C D G D เวลาเราเล่น intro แล้วเราก็จะเล่นไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆผสมผสานกัน ทั้งตีคอร์ดนะครับ มีเบสมีเมโลดี้ของท่อน intro สอดแทรกเข้ามานะครับ ให้มัน ดูเร้าใจนะครับ ให้มันมีรสชาติ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการที่จะผสมผสานกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูช้าๆนะครับว่ามันเริ่มต้นยังไงให้เพื่อนๆจับคอร์ด G ก่อน แล้วเล่นสายที่1เล่นสายที่4เป็นเสียงแรกนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ตี G ลงมาเลย แล้วก็จะเปิดสาย 5ก็จบแล้วครับ เป็นแบบนี้นะครับ เราไม่ต้อง ง้อคนโซโล่นะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันยุ่งยากนะครับ มันยุ่งยาก การที่เราเล่นกีตาร์คนเดียวเนี่ย เราจะต้องพยายามนะ พยายามตีจังหวะ มีเบส มีเมโลดี้ หรือคนโซโล่ให้นะ เราต้องทำเองทั้งหมดนะครับ เอาใหม่นะ จับคอร์ด G ก่อน เริ่มสายที่4
จากครั้งเราเคยมีกัน อยู่ๆก็พลัน มาทิ้งกันไป เจ็บช้ำเธอทำกันลงได้หักอกห้ามใจ ไม่เคยลืมลง เจ็บนี้มันแรงเกิน ตัวเรื่องราวในหัวมันตามมันเตือน จะพร้อมจะยอมฟั่นเฟือนสติเลอะเลือนถ้าลืมได้ลงไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่อยากรู้ว่าเคยรักใครไม่อยากรู้ว่าเคยถูกใคร หลอกจนเสียคน อย่างนี้ไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่อยากรู้ว่าเคยร้องไห้ไม่อยากรู้ว่าเคยให้ชีวิตใคร ไป
ครับเพื่อนๆ <coughs> อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นเพลงฟั่นเฟือนนะเพลงฟั่นเฟือน ก็อาจจะเล่นได้หลากหลายวิธีนะครับเพื่อนๆเล่นได้หลากหลายวิธีก็แล้วแต่แต่ละท่านจะเล่นกันไปนะครับ <coughs> วิธีการของลุงหนุ่ยก็จะมีการตีจังหวะนะครับมีการ เล่นเบสเข้าไปบางช่วงบางตอนนะมีการใส่เมโลดี้เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อให้มันเกิดความสนุกสนานเร้าใจนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ <coughs> จับคอร์ด G นะเล่นสายที่4เป็นสายเสียง1นะ แล้วก็ตี G ลงมาเลย แล้วมาเปิดสายที่5พอเปิดแล้วเราก็ต้องปิดนะครับเปิดแล้วก็ปิดลงมา
จากครั้งเราเคยมีกัน อยู่ๆก็พลัน มาทิ้งกันไป เจ็บช้ำเธอทำกันลงได้หากอกห้ามใจ ไม่เคยลืมลง เจ็บนี้มันแรงเกินตัวเรื่องราวในหัวมันตามมันเตือนจะพร้อมจะยอมฟั่นเฟือนสติเลอะเลือนถ้าลืมได้ลงไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใครไม่อยากรู้ว่าเคย ไม่อยากรู้ว่าเคยถูกใคร หลอกจนเสียคน อย่างนี้ไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่อยากรู้ว่าเค ยร้องไห้ไม่อยากรู้ว่าเคยให้ชีวิตใคร ไป เจ็บลึกมันจมลงใจ สลบสลาย ไปเลยคงดี ให้ฟื้นมาเป็นคนที่ไม่มีเรื่องราวไม่มีหัวใจไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใครไม่อยากรู้ว่าเคยรักใครไม่อยากรู้ว่าเคยถูกใคร หลอกจนเสียคน อย่างนี้ไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่อยากรู้ว่าเคยร้องไห้ไม่อยากรู้ว่าเคยให้ชีวิตใคร
ครับเพื่อนๆ <coughs> ก็เล่นไปลักษณะนี้นะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับเพื่อนๆไม่ยากเลยนะฮะเล่นง่ายนะครับ ก็เรียนรู้เทคนิคเล็กน้อยปุ๊บก็จะเล่นได้สนุกสนานนะครับเพื่อนๆการเล่นกีตาร์ต้องฝึกเล่นนะครับเล่นบ่อยๆเล่นทุกวันนะฮะไม่มีทางลัดหรอกครับ <coughs> ก็ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับเพื่อนๆลองฝึกเล่นกันดูนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ